สำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่วัดสุวรรณคูหานะจังหวัดพังงา ที่นี่เนี่ยมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะตัวถ้ำนะฮะ ที่อยู่ฝั่งนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมด้านในนะฮะตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเลยนะฮะ ท่องเที่ยวมากันเยอะมาก นะครับ แล้วก็เป็นวัดที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านในกัน นะว่ามีอะไรบ้าง ด้านในนะฮะตรงจุดนี้จะมีพระพุทธรูปตั้งอยู่หลายองค์มากๆนะฮะแล้วก็ องค์ที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นพระนอนนะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตว่าโถงตรงนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็เรายังสามารถเดินลึกเข้าไปด้านในได้อีกนะฮะ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปนะแล้วก็เนี่ยเขาจะมีบันไดพาเราขึ้นไปอีกนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพระนอนนะฮะ ที่กล่าวถึง พอเราเดินขึ้นบันไดมานะฮะจะเห็นสังเกตว่า ด้านบนเนี่ย จะเหมือนเป็นทางเชื่อมเข้าไปสู่ถ้ำอีกขนาดหนึ่งนะครับขนาดใหญ่มากทีเดียวนะตรงปากถ้ำตรงจุดนี้เนี่ย แล้วก็เป็น ปากถ้ำที่ดูสวยมากด้วยนะครับตรงจุดนี้ ซึ่งเราสามารถเดินเข้าไปข้างในได้นะมีจุดชมวิวนะครับข้างใน ก็คือเป็นจุดที่มองลงมาได้นะครับแล้วก็เห็นความขนาดความใหญ่ของถ้ำนะครับ มีหินงอกหินย้อยด้วยนะครับ
ถ้ำแจ้ง ถ้ำมืด ตรงนี้เป็นถ้ำแจ้ง ตรงนี้เป็นถ้ำมืด
ก็ตรงบริเวณนี้นะครับยังมีพระปรมาภิไธย อักษรย่อนะครับของพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์ทีเดียวนะครับ ตรงจุดนี้ นะฮะแล้วก็ราชวงศ์หลายหลายพระองค์ด้วยนะครับที่ประทับตราไว้ตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไปชมความงามด้านล่างกันดีกว่านะครับ มีทั้งหินงอกหินย้อยแล้วก็ทรงก้อนหินที่แบบ สวยงามมากๆนะฮะตรงปากถ้ำจุดนี้นะฮะ
ว้าว สวยจริงๆครับ
Kaya tanggo sai.
อุ้ย
ต้มเลย มา